ผลงานของพนักงานปั้นเหยื่อแอบไปตกปลามาอีกแล้วจ้ะ น้องแมว กินหางแล้ว กินหางแล้วจ้า <laughs> ให้มันสุกก่อนละมั้ง ขาบออกมาวางไว้นี่นะ น้องแมวกินถั่วลิสง เศรษฐีชอบกินถั่ว กินอะไรไม่กินกินถั่วลิสงนะเศรษฐี อันนี้ก็ แมวแมว นี่อีกตัว หมดแล้ว กินถั่วอร่อยใหญ่เลย นี่อีกตัวแอบนั่งเฝ้า